สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธาตุดินนะคะ วันนี้เราจะมาดูความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวธาตุดินที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ในปักษ์แรกของเดือนพฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เดี๋ยวเราไปดูพื้นดวงของเพื่อนๆชาวธาตุน้ำกันนะคะ ไพ่ราชาถือดาบนะคะ สี่ดาบ ราชินีถือเหรียญ และไพ่เก้าถ้วยนะคะ ต้องบอกว่าชาวธาตุน้ำพื้นดวงจริงๆของคุณเนี่ย ราชาถือดาบบางทีคุณก็เป็นคนที่แข็งนะ แข็งดื้อเงียบนะคะ และไพ่ราชาถือดาบเนี่ย ดวงของชะตาของคุณนะคะ ทีนี้มันเป็นพลังงานดวงชะตาที่มีความก้าวหน้านะ โดดเด่นในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีมากๆนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ความรักความสัมพันธ์เนาะ มันเงียบมันไหลลื่นนะคะ บางทีมันอาจจะเป็นช่วงที่หยุดพัก ความรักความสัมพันธ์เนี่ยที่มันไม่ชัดเจนนะ อยู่ๆมันก็นิ่ง อยู่ๆมันก็เงียบ หรืออาจจะเป็นความรักที่เขาเงียบไป เพราะอะไร เพราะบางทีเราอาจจะแสดงออกมากเกินไป ชัดเจนมากเกินไป จนทำให้อีกฝ่ายหนึ่งคือแกล้งเนียนๆ ทำเป็น ทำเป็นเงียบ ทำเป็นนิ่งไปก็ได้นะคะ ราชินีถือเหรียญ แต่เชื่อว่าความสัมพันธ์ตรงเนี้ย ดวงชะตาคุณกับเขาเนี่ย มันยังเป็นดวงชะตาที่ยังไปต่อได้นะคะ และไพ่เก้าถ้วยเนี่ย คุณยังเป็นคนที่เติมเต็มความสุขให้กับเขาคนนั้นนะคะ พื้นดวงของคุณต้องบอกว่าคุณน่าจะเป็นคนที่เติมเต็มความสุขความ ความรู้สึกดีความแฮปปี้ให้กับเขานะคะ ถึงแม้ว่าณตอนนี้เขาอาจจะแอบนิ่งแอบเงียบบางทีก็ทำให้เรารู้สึกเอ๊ะ เขาเปลี่ยน ทำไมเขาเปลี่ยนไป เขา เขาไปเจอใครไหม หรือเขาหมดรักเราแล้วหรือยังนะคะ บางทีค่ะ ราชาถือดาบความชัดเจนของเรา ความที่เราอาจจะอยากแสดงตัวตนมากเกินไปเนี่ย มันทำให้เขากังวล มันทำให้เขาเครียดนะคะ ทีนี้ สถานะไม่ชัดเจนของชาวธาตุน้ำนะคะ กับคนที่คุณคุยกับคนที่คุณคบ เขารู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุน้ำในตอนนี้นะคะ เด็กถือเหรียญ เด็กถือดาบ เขารู้สึกอย่างไร สับสนค่ะ ตอนนี้เขาเองอะสับสนมากๆนะคะ ในความคิดของเขาเนี่ยตีกันไปหมดเลย ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วตัวเขาเองต้องการอะไรนะคะ บางทีเขาก็ต้องการที่จะชัดเจนกับคุณ บางทีเขาก็รู้สึกว่าเขา เขายังไม่พร้อมที่จะเลือกนะคะ ถ้านับตอนนี้เขารู้สึกอย่างไร เหมือนเขาสับสน ไพ่สองดาบเนี่ยคือเหมือนเขาสับสนไม่มั่นใจว่าเขาจะเลือกสิ่งไหนนะคะ เขาเองก็ไม่มั่นใจว่าจะเลือกในสิ่งที่มันถูกต้องไหมนะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายตอนนี้จิตใจเขาสับสน แต่ที่แน่ๆค่ะ เด็กถือเหรียญเขาไม่ปล่อยใครไปสักคนหนึ่งนะ มันยังเป็นพลังงานที่เขาไม่ปล่อยคุณแล้วก็ไม่ปล่อยใครอีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ เขายังอยากไปต่อนะ ต้องบอกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เขายังอยากไปต่อ ถึงแม้ว่าภายในใจเขาเนี่ยจะสับสนจะตีกันนะคะ แต่เขาก็ไม่นะ ไม่เลิกนะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำนะคะ มันจะเป็นได้มากกว่านี้ไหมคะ แปดถ้วย เจ็ดดาบ ตอนนี้คุณอาจจะเริ่มรู้สึก ไม่ไหวเนาะ ไม่ไหว อยากจะหยุด อยากจะจบแล้วนะคะ อยากจะจบ อยากจะยุติ ไม่อยากจะรออีกแล้วนะคะ ไพ่แปดถ้วยเนี่ย มันเป็นพลังงานที่คุณอาจจะรู้สึกว่าอยากจะหันหลังให้กับความสัมพันธ์ตรงนี้แล้วนะคะ เริ่มท้อ ต้องบอกว่าพลังงานนะตอนนี้ท้อ ท้อกับเจ็ดดาบ ท้อกับความรักที่มันหลบๆซ่อนๆ ท้อกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน เหนื่อยนะคะ ที่ต้องหลบไปหลบมา คือบางทีเราก็ไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขา สิ่งที่เขาพยายามทำอยู่เนี่ย มัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยื้อเราไหม หรือเราจะรู้สึกไปเอง หรือเราจะคิดไปเองนะคะ แต่พลังงานณตอนนี้คือ The Hierophant เนี่ย คุณคิดบวกเสมอ ต้องบอกว่าชาวธาตุน้ำคุณเป็นคนที่คิดบวกกับทุกๆความสัมพันธ์จังหวะชีวิตที่เข้ามานะคะ ดวงในอนาคตนะ The Empress คุณจะกลายเป็นคนที่มีความสุขค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย แอล จี บี ที คิว มีโอกาสท้องนะ มีโอกาสตั้งครรภ์นะคะ ระวังดีๆนะ ถ้าไม่พร้อมนะคะ เพราะไพ่ The Empress เนี่ยมีโอกาสตั้งท้องหรือมีโอกาสที่มีลูกนะคะ ถามว่ามีมันจะมีโอกาสเป็นได้มากกว่านี้ไหม ได้ค่ะ เพราะไพ่ The Empress เนี่ย คือถ้าท้องปุ๊บนะ เขาต้องรับผิดชอบอย่างแน่นอนนะคะ หรือ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย เขามีโอกาสท้องนะคะ ต้องเตือนกันไว้ก่อนเลยนะคะ เขามีคนอื่นอีกไหมคะในตอนนี้ The Magician เหมือนเขาคุยหลายคนด้วยนะคะ อัศวินถือคทา เหมือนเขาจะคุยกับหลายคนด้วยนะคะ เดทโดยเฉพาะคนเก่าๆ ในดวงชะตาหรือในพื้นดวงของเขา ยังมีคนเก่าๆที่เลิกลากันไปแล้วนะคะ ยังวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์ตรงนี้ หนึ่งดาบ ยังมีค่ะ ยังมีคนเก่าๆนะคะ กลับเข้ามา แต่เชื่อว่าเขาก็จะตัดออกไปนะ เพราะไพ่หนึ่งดาบขึ้นมา สุดท้ายเขาก็จะเลือกตัดคนเก่าๆนั่นแหละค่ะออกไป มีมาก็จริง แต่ว่าเขาน่าจะตัดออกนะคะ ถามว่าชาวธาตุน้ำควรอยู่ต่อหรือถอยดีคะกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนตรงนี้นะคะ สองคทา เหมือนคุณยังให้โอกาสเขาน่ะ ต้องบอกว่าพลังงานณตอนนี้ชาวธาตุน้ำ คุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสเขาเสมอนะคะ สามถ้วย คือคุณเป็นคนที่ใจดีมากๆ ให้โอกาสเขาเสมอ บางทีเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเราถึงหลงคนคนนี้มากนะคะ เราอาจจะเป็นคนที่หลงคนง่ายๆ คลั่งไคล้คนที่มีเสน่ห์ เราชอบคนมีเสน่ห์ เราชอบคนที่เหมือนกับมีความเป็นผู้นำนะคะ คือมัน มันเป็นเรื่องปกติเนาะที่เราเห็นเขาแล้วรู้สึกชอบ รู้สึกถูกชะตานะคะ และไพ่อัศวินถือถ้วย แล้วเขาก็เจ้าชู้ด้วยเช่นกัน คือมันเป็นพลังงานด้วยไลฟ์สไตล์เนี่ย เรากับเขาเนี่ยน่าจะตรงกันมากๆนะคะ ก็ต้องบอกว่าถึงแม้สุดท้ายแล้วอ่ะ ชาวธาตุน้ำคุณเลือกที่จะถอย เขาก็จะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณอยู่ดี หรือถ้าคุณยังไปต่อเนี่ย เขาก็ไปต่อกับคุณแน่ๆอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ก็ไปต่อเลยค่ะ ขอคำแนะนำด้วยนะคะว่าสถานการณ์ควรทำอย่างไรกับสถานการณ์ตอนนี้นะคะ อัศวินถือถ้วยไปต่อค่ะ ไพ่ยังเป็นการเดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ไพ่หกเหรียญมันมีการช่วยเหลือหรือมันมีการ support กันในเรื่องของการเงินในช่วงที่ผ่านมาด้วย และไพ่ The Star เนี่ยคือเขาก็จริงใจกับเรานั่นแหละค่ะ คือไม่ต้องสับสนเลยว่าเขาจริงใจไหมหรือเขาแบบหลอกเราไหม เขาจริงใจนะคะ กับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่จริงใจเนาะ แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อคะ ถ้าเราเลือกที่จะเดินหน้ามันจะไปอย่างไรต่อ สิบดาบ แปดดาบ ใน part ที่ผ่านมาเนี่ยอึดอัดมาก และตอนนี้เราอยากจะจบ มันมีเกณฑ์การจบจากสถานะหนึ่งไปสู่อีกสถานะหนึ่งนะคะ และไพ่ The Wheel of Fortune ความสบายใจมันจะมีเข้ามานะคะ มันจะจบจากความทุกข์ใจ มันจะจบจากความอึดอัดใจ แล้วมันจะกลายเป็นความสบายใจค่ะ เชื่อว่าทิศทางในอนาคตถ้าเราเลือกที่จะไปต่อนะ มันจะมีความสบายใจมากขึ้นกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ มองว่ามันไปได้ดีกว่าเดิมที่ผ่านมาน่ะ มันจะมีเรื่องให้เคลียร์ใจกัน มันจะมีจังหวะให้คุณและเขาได้เคลียร์ใจกันนะคะ ขอไพ่คำแนะนำด้วยค่ะ เจ็ดคทาไพ่ของการต่อสู้ ไพ่ของการพยายามนะ เดินหน้าต่อเลยค่ะ แปดคทามันจะมีข่าวดีเข้ามา เก้าคทาและไพ่ Justice เราเหนื่อยมานาน เราอดทนมานาน เชื่อว่าในอนาคต Justice ไพ่ของความยุติธรรม ไพ่ของความสำเร็จนะคะ เราทำดีมาตลอด ต้องบอกเลยว่าสิ่งดีๆกำลังจะมีเข้ามานะคะ โดยเฉพาะคนที่ชาวธาตุน้ำคุยด้วย หรืออยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนด้วยเป็นชาวราศีตุลนะคะ ต้องบอกว่ามันจะได้พัฒนายิ่งดาว เอ่อ ดาวราหูย้ายออกไปแล้วนะคะ จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ถ้าสถานะไม่ชัดเจนมีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาและชัดเจน ถ้าคุณและเขาเป็นคนที่มีความแตกต่างกันมากๆ อย่างเช่น คุณอายุมากกว่า คุณจะได้เจอคนที่อายุน้อยกว่า เป็นคู่ที่ดี เป็นคู่ที่แมทนะคะ หรือเขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีเชื้อชาติศาสนาและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไปเลย อย่างเช่นแบบนั้นจะไปด้วยกันได้ มีโอกาสพัฒนาสถานะจะชัดเจนมากขึ้นนะคะ สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์จะไปอย่างไรต่อนะคะ ขอดูอนาคตหน่อยค่ะ สองเหรียญ ราชินีถือดาบ เจ็ดดาบ และไพ่จูริตี้นะคะ The Empress มีโอกาสได้สมหวังนะ ความสมหวังของคุณมันเกิดจากการให้กำเนิดอะ เกิดจากการให้กำเนิด เกิดจากการมีบุตร เกิดจากการท้องนะคะ เจ็ดดาบ ความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนเนี่ย มันจะเลื่อนสถานะเป็นชัดเจนขึ้นมาทันที ถ้ามีการให้กำเนิดหรือมีการเกิดใหม่ของเด็กน้อยนะคะ อืม ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสนะคะ ถ้าอยากมีลูกหรือมีบุตร ถ้าพร้อมนะ สามารถมีได้เลยนะคะ เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานไพ่ Oracle กันค่ะ Give your relationship a chance. Passion ความหลง เชื่อ ขอให้เชื่อในรักแท้ที่มีอยู่จริงนะคะ พลังงานนะตอนนี้มันจะเดินหน้าไปได้ดีนะ ขอให้เชื่อใจตัวเองด้วยนะคะ และ forgiving and learning ให้อภัยแล้วก็เรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมานะคะ อันไหนที่มันไม่ดีเราสามารถถอยได้นะ แต่สิ่งดีๆก็เก็บไว้แล้วก็เป็นบทเรียนสอนจิตใจเรานะคะ ขอดูไพ่อยากบอกอะไรเราบ้างนะคะ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตให้ถูกใจใครนะคะ จงใช้ชีวิตให้คุ้มค่าในแบบของเรานะคะ อย่าสร้างความสูญเสียหายให้แก่ผู้อื่นนะ พาพระที่บ้านท่องเที่ยวทานมังสวิรัตินะคะ และการอยู่กับคนหมู่มากนั้นย่อมมีทั้งคนรักและก็คนเกลียดนะคะ ห่มผ้าพระจะได้เป็นที่รักใคร่ของผู้คนนะคะ แอนมดนะคะ ขยันเข้าไว้นะอ่าต้องบอกเลยว่าสิ่งที่จะทำให้คุณสำเร็จได้ก็คือความขยันแล้วก็การงานนะคะ และเวทนะคะ Someone is trying to come between you and a friend ใครบางคนนะ จะเข้ามาแทรกกลางระหว่างคุณและเพื่อน มองว่ามันน่าจะเป็นความรักที่ดีนะ เหมือนเนยนั่นแหละค่ะ โอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆชาวธาตุน้ำนะคะ ก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ